สวัสดีนะครับเพื่อนสายท่องเที่ยว ก็จะมาถ่ายตลาดนาดูนมาเที่ยววัดพระธาตุนาดูน เนี่ยนะครับ จะให้ดูตลาดไม่ใหญ่เล็กๆ อันนี้เข้ามาเช้าอยู่1 โมงแม่ค้าก็มีแค่นี้นะครับ เพราะว่า บางคนก็จะถามว่ามาถ่ายทำไม ก็มีคนอีกหลายล้านคนยังไม่เคยมาที่อำเภอนาดูนนะครับ จะให้ดูวิถีถิ่นแต่ละท้องถิ่นคนไม่เหมือนกัน อันนี้ผมเดินถ่ายผมจะเดินดูไปด้วยนะครับว่า จะซื้ออะไรกินประมาณนั้น เนี่ยตลาดเก่าข้างในเป็นทึมๆทึบๆไปเลย อันนี้ก็ทำใหม่ เอ๊ะแม่ค้าน้อยจริงๆอะ ตอนผมมาสมัยนั้น มันเยอะเพราะว่ามันมีงานเป็นงาน เนี่ยไม่มีเลย อยู่กันปะหลองปะแหลง ไม่มีเลย แต่เขาคงมาเย็นนะ มาเย็น ไม่มี เดี๋ยวผมจะให้ ดูแบบ ของขายที่นี้ก็จะขายเหมือนกันนะเดี๋ยว นี่ไก่ย่าง ขายเหมือนกันหมดเลย ฝั่งนู้นก็จะมีแต่ไก่ย่าง ก็น่าจะมัน ที่มันถูกก็เพราะว่ามันขายหลายเจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาหารอีสานของโปรดผมเลย เจ้านี้มีปิ้งปลาหลากหลายกว่าเพื่อน ปลาหมอปลาเข็งครับ คนก็คงในตลาดนะครับเขาก็จะมาซื้อ แต่นี้มีปลาเผาแต่เช้าเลย ปลาเผามีเสิร์ฟแต่เช้าเลย เดี๋ยวจะไปดูด้านโน้นนะครับ ตลาดไม่ใหญ่นะครับตลาดจะเล็กๆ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 นี่ไก่ย่าง
เอาพริกไทยเนี่ย ไก่สามหางสาม100ค่ะ
โอ้ มีรถอีกมีรถอีก <laughs> ฝั่งนี้ย่างแต่ไก่นะครับไม่ได้ตำส้มตำเหมือนฝั่งโน้น นะจะให้ดู ตลาดบ่ใหญ่คนบ่หลายครับเพราะว่า เป็นอำเภอน้อยๆ เนี่ย ก็ยังเช้าอยู่ก็บ่แม่นตลาดวายครับเขาคนเขาต้องมีส่ำนี้ ตอนผมมาปีนั้นแม่ค้าจอดเต็มหมดอาจจะเป็นเพราะว่า เขามีงานเทศกาลคนก็เข้ามาหลายประมาณนั้นครับ เบิ่ง ให้เบิ่งวิถีถิ่นนะครับ ทางนี้ก็เสื้อผ้า อุ้ย เห็ดละโงก ผมมีหยัง ไม่มีอะไร นี่ก็ไผ่สั้นๆ ง่ายๆ นิดๆ ตลาดนาดูนครับ ทางนี้ขายเนื้อขายหมู เขาก็อยู่เป็นโซน